ครับเรามาดู การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ก็มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ มีสัญชาติไทย นะครับ18 ปีบริบูรณ์ครับไม่เป็นนักบวช แล้วก็ไม่เป็นข้าราชการบำนาญเลยนะฮะ ก็ละเอียดก็อ่านดูนะครับ มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาท ไม่มีทรัพย์สิน หรือเงินฝากนะครับ ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ห้องชุดไม่เกิน 35 ตารางเมตรนะครับ ส่วนที่ดินเกษตรก็ไม่เกิน 10 ไร่ ที่ดินทั่วไปก็ไม่เกิน 1 ไร่ ไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีเงินกู้ ตามที่กำหนดนะครับ แล้วก็มีแบบฟอร์มด้วยนะครับ มีแบบฟอร์ม สำหรับการสมัคร บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ทีนี้ มีหลายแห่งนะครับที่เรา ไปลงทะเบียนได้นะครับ